สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคม 2568 ครับผม ทุกวันจันทร์ครับเวลาบ่าย 3 โมงครับเราจะเปิดประตูให้วัวเข้ามาทำการซื้อขายนะครับ พร้อมกันครับทั้งคนซื้อและคนขายมาพร้อมกันนะ เข้าบ่าย 3ครับ เปิดประตูเคาะระฆังเม้งชกได้ครับผม <laughs> ครับให้ซื้อขายพร้อมกันนะครับบ่าย 3ครับแล้วก็ วัวก็จะออกจากตลาด วันพุธตอนเที่ยงวันครับ นี่เข้ามากันแล้วครับ คันนี้จากกำแพงเพชรครับผม ลานกระบือ คันนี้ของรุ่งเพชรครับจากสุโขทัย บ้านสวนสุโขทัยครับ พี่โจมาแล้วสวัสดีครับมากี่ตัวพี่
50 กว่าตัวครับ
วันนี้มา50กว่า อันนี้นจวนครับนจวนจากศรีสำโรงสุโขทัยครับ รถที่เข้ามาในตลาดก็พ่นยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับทั้งเข้าทั้งออกครับคันนี้ของนายออฟครับ นายออฟนารวย อันนี้นะสมชายครับสมชายจากศรีสำโรงสุโขทัย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวผู้นะครับเป็นบราหมันสำหรับเข้าขุนนะที่เข้า ในบ่ายวันจันทร์นี้นะครับ อันนี้ของทีมงาน ลุงกองครับลุงกองกงไกรลาศสุโขทัยครับ เข้ามากันแล้ว นี่ก็ลุงกองครับ นี่ก็ลุงกองครับ ลุงกองมาเยอะนะครับทีมงานของลุงกอง อันนี้ของนายอนันต์บ้านสวนครับอนันต์บ้านสวน3ตัวใหญ่ๆเลย มีจากบ้านสวนครับพี่ยูนลุงเขียวจากบ้านสวนครับ อันนี้ของอาเจิดครับจากกงไกรลาศสุโขทัยครับ มาต่อด้วยของพี่บุญเกิดครับบ้านสวนสุโขทัยไปซื้อวัวมาจากจังหวัดน่านครับชุดนี้จากจังหวัดน่านทำไปย้ายมา เวียดนามมาแล้วครับเดินใส่หมวกมาแล้ว คันนี้ของลำปางครับทีมงานลุงกอง ทีมงานลุงกองครับจากลำปางครับ ซื้อมาจากตลาดลำปางมานะครับ นี่ของสุจินดาบวบมีกงไกรลาศครับ นี่ของลุงจบบ้านด่านลันหอย คำรนวิคำรนจาก เวียดนามมาแล้วนี่ ว่ามัวบอ นี่คำรนคีรีมาศครับ อันนี้ทีมงานของพี่เสมียน พี่เสมียนโกงไกรลาดครับเสมียนโพขวัญ น้อยอาร์ตเริ่มแล้วทำการแสดงแล้ว นี่ทีมงานของลุงกองครับคันนี้ลูกชายของพี่ประวิทย์นะครับพี่ประวิทย์ที่เขาขายวัวสายเลี้ยงนะอันนี้ลูกชายเขาขายวัวขุนครับ ลุงเบิ้มคีรีมาศเดินมาครับ นี่ของน้าสืบครับ น้าสืบสุโขทัย วัวใหญ่ๆมานะครับมีวัวใหญ่มานะพี่นะ อันนี้ฟางครับพาฟางมากินเองครับทีมงานลุงกองครับ นี่ของลุงเบิ้มคีรีมาศ ประมาณนี้ครับทยอยเข้ากันเรื่อยๆนะครับยังขาดทีมงานม่วงนะครับยังมาไม่ถึง นะครับ มาพร้อมกันครับทั้งคนซื้อและคนขายอันนี้พี่แจ้ว พี่แจ้วครับลูกพี่พี่โจ๊ก วัวใหญ่ๆครับชุดนี้ถักตะข่ายมาใหม่เลย โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เรารอเขาลงวัวเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการซื้อขายกันครับผม เอาเข้ามากันอย่างต่อเนื่องนะครับคันนี้ของทีมงานพี่สมภพครับ พี่สมภพและนายออยบ้านสวน นี่คนซื้อเลี้ยงครับมาแล้วคนซื้อขุนนะครับพี่น้องจากจังหวัดตากครับเมืองตาก พี่ทวนพะเยาครับวันนี้มา2คันรถครับ6 ล้อ1คันแล้วก็10 ล้อ1คันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ข้างในยังแออัดอยู่ครับกำลังจะถอยรถลงวัวกัน นี่พี่หนุ่มอู่ทองนะครับใส่หมวก พี่หนุ่มมันร้อยไหนพี่ เอาร้อยไหน30,000ต้นครับของพี่หนุ่มอู่ทองครับวันนี้จะซื้อ30,000ต้นครับ อันนี้บริการรดน้ำครับ บริการน้ำดื่มให้วัวนะครับของผมเอง มาแล้วพี่ทวนพะเยา แดงทั้งรถเลยครับ อันนี้ของทีมงานม่วงครับสายเลี้ยงมาจากนครสวรรค์ครับ ปิกอัพของทีมงานม่วงครับ นี่นะครับ หัวใต้ขึ้นเหนือครับโกตักสุโขทัย มีสายเลี้ยงครับ คันนี้10 ล้อของพี่ทวนพะเยา ยังขาดพี่บุญนะพี่บุญลำปางยังไม่มา พี่บุญมาไหมเนี่ยพี่บุญมาไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้อ่ะวันนี้คันนี้มากี่ตัว
นี่มา กี่ตัวครับ
6 ล้อ
6 ล้อ 13ครับ
13 กับ 21โอ้34 ตัวครับหมันหมานมันหมาน โอเคครับผม เริ่มจากด้านท้ายของตลาดก่อนเลยนะครับ ราวนี้ก็เป็นของลุงเขียวพี่ยูนบ้านสวนนะครับ สำหรับคอกนี้ก็ของนายออยนะ นายออยรู้สึกว่ามายังพี่ยูน นายออยมายัง นายออยมายัง กำลังมานะครับวัวมาแล้วแต่คนยังไม่มาที ชม นี่ ของพี่ยูนครับบ้านสวน อันนี้ของนายอนันต์นะครับ3 ตัว 3 ตัวใช่ไหม กี่ตัว นั้นมากี่ตัว มีมา5 ตัวครับใหญ่ๆ นี่ปั๊มตาไปแล้วของนายออฟลุงแดงครับลุงแดง จากกาญจนบุรีมาปั๊มไปแล้วนะครับ อันนี้ของลุงเพชรครับ
มนชัย พักซอ
ขอเวลารับโทรศัพท์สักครู่ เหรอ ได้หัวอยู่ไหน โอเค หาโทรหาพี่นกได้ซื้อหัวกูสุดท้ายตัวดิ เกียร์ดีแท้ๆทุ่งสงแพ้นะหัวจับเบ้น ไม่รู้ว่าน่าซื้อน่าซื้อ โอเค เท่าไหร่นี่อย่างนี้ 20,000 ฮะ 28,500กี่ตัว9 ตัวครับ เหลือ3 ตัวนี่ใช่ไหม ชุดนี้ไปแล้วนะครับ 28,500ครับ ชุด9 ตัว นี่ ใครที่ขายได้ก็ทยอยเก็บกันเลยนะครับอันนี้พี่บุญเกิด สลัดหัวอย่างเดียว วัวสายหน้านะครับ ชุดนี้ของทีมงานอเลี่ยมบ้านสวนสุโขทัย ได้หัวยัง ได้หัวยัง ซื้อยัง ซื้อแล้วเนาะโอเคไปเวียดนามนะครับ อันนี้เบอร์5ครับของพี่วินัย พี่วินัยกี่ตัวครับพี่
ครับผมได้16 ตัวพี่
16ตัวครับผมทีเดียวเลยเนาะ ยกราวเลยครับ16ตัวตัวละเท่าไหร่ครับพี่
32,700
คูณ16เนาะ
9 ตัว
9ตัว
ครับผมตัวนี้9 ตัว
ชุดนี้9ตัวครับ32,700อันนี้ด้วยใช่ไหมพี่นะ
ครับนี่
นี่นะ ไปขุนที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ตัว
ถึงตัวไหน
ตัวนู้นตัวดำ
ครับ
26,000
26,000มีอยู่
7 ตัว
7ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7นี่นะครับ นี่20,000เท่าไหร่นะพี่นะ
26,000
26,000นะครับแบบนี้26,000ครับ นี่ครับพี่แบบนี้พี่ว่าออกเท่าไหร่น้ำหนักอ้วนแล้ว
ประมาณ550ตามข้ามหน่อย
ครับ แบบนี้ประมาณ550นะครับแล้วก็อย่างนี้ประมาณเท่าไหร่พี่
นี่ก็ประมาณ650
650ได้ครับผมนี่นะครับ
ครับผม
เพื่อขายให้เวียดนามใช่ไหมพี่แบบนี้
เวียดนามบ้างไทยบ้างครับแล้วแต่จังหวะ
ไทยด้วย <laughs> แล้วแต่จังหวะจะขายให้ใครนะครับที่ครับสวัสดีครับเจวีนะครับจากอุบลราชธานีครับพี่ได้กี่ตัวแล้วพี่3
ครับผม
<laughs> เพิ่งได้3ตัวนะครับ ชมครับ นี่ชุดเล่ครับ ใหญ่ครับ มีลำปางมาลงอีกหนึ่งรถนะครับ ดู ตัวนี้ปั๊มเบอร์เลยครับขาหน้าเลข4ครับ บั้นท้าย ดูนะครับน่าจะเป็นตัว P นะ PL หรือเปล่า นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็62ครับเลข62นะ11462อันนี้น่าจะเป็น PL ครับ อย่างนี้น่าจะไปแล้วนะครับพี่ขวัญแบบนี้ไปยังขายยัง นี่ไปยัง ไปแล้วนะครับเวียดนามซื้อนะ ไอ้นั่นซื้อไหม ไอ้ใครซื้อเลย คนละหอยนะซื้อเจมซื้อไปนะครับ39,000ครับแบบนี้ครับ39,000ครับสวยๆอย่างนี้ไม่รอดครับ นี่ของลุงกองนะครับ นี่ของลุงกองครับมากันเยอะเลย นี่ครับเต็มข้อครับทีมงานของลุงกอง กงไก่ลาด นี่ครับ สายขุนนะครับแนะนำมาวันจันทร์นี่นะครับ ถ้าอยากได้วัวสายขุนมาได้เลยครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ชุดของ พี่เจพี่โจ ไปเดี๋ยววนไปกันต่อ ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ กินน้ำกินฟางเพิ่มพลังก่อน ในกั้งเพิ่งมานะครับในกั้งจากวังแดดบ้านด่านลันหอยครับสเปคนี้ต้องเป็นของพี่ชอบแน่ๆครับ <laughs> อาถามว่าอะไรหางว่าอะไร ฝั่งนี้ครับพี่ทวนพะเยาครับ พี่ทวนจากจังหวัดพะเยา มากัน2 คันเลยครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูนี่ก่อน มาชมการซื้อขายชุดนี้กัน ชมชุดนี้กันครับ พ่อของพี่โจ๊ะนะ เดี๋ยวชมนะ เดี๋ยวดูว่าสเปคนี้เท่าไหร่ครับ กี่ตัวครับสวัสดีครับ
โตกว่ามันลอยกว่านั่นหมดซื้อมาเห็น ไม่เป็นไรหรอกเขาอยากได้ทีเดียวบอกก่อน
ชอบประมาก็ไม่ได้ซื้อใครครับส่วนซื้อทีมงานพี่โจ๊ะ นะเอาเยอะๆไปเลย
500แล้วออก2 ตัว
นี่กี่ตัวพี่โจ๊ะ กี่ตัว
500ขายแพงจริงครับ
เขาจะเอากี่ตัว
จะกี่ตัว
มี26 ตัว
ทีเดียวเลย
26 ตัว27ตัวเอาออกตัวนะ
27ออกหนึ่ง
เกี่ยงเงินตัว200จะเอาออกสอง
<laughs> คนขายจะออกหนึ่งคนซื้อจะเอาออกสองครับเอาเดี๋ยวก็ได้กัน เดี๋ยวก็หาจุดจบกันจะได้นะครับนี่เอาเท่าไหร่นะพี่
ตัวละ9,700
19,700
19,700 9,700ครับดูครับหัว19,700ครับ
9,700
พี่ชอบขอให้เท่าไหร่
ให้9,500
ให้9,500 เก่งตัวละ200ครับ
เกี่ยงเงินตัวละ200
ชมนะครับอุ้ย
ตามปั๊มลง เกี่ยมจะปั๊มละ
เตรียมปั๊มเลย นี่ครับ นี่ครับอย่างนี้ไม่ถึง20,000นะครับ
ได้ที่ตัวกันลองดูสิ
พี่แก้วเอาตัวนี้ออกตัวเนื้อไอ้โล้นเนี่ย มันผิดตรงเขาพี่
เอาละ
ราคานั้นเด้อ
ไล่ไปเลย
นี่ก็ถึงฟาร์มนี่ก็20,000โมแล้วพี่เดี๋ยวเปิดให้ผมหาตัวแต่งตัวตัดบ้างพี่
มาอีกหนึ่งรถครับ
ถามว่าตัวดีร่างนี้แต่ว่าผม ว่าตรงมันต้องกันไว้
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
นี่ขายได้อยู่ เนื้อหนังนี่ไปนี่เนี่ย
ชุดนี้เกี่ยงกันตัวละ200นะครับ 19,700 กับ 19,500 ครับวัวทั้งหมด25ตัวครับ27ตัวเอาออก2ตัวครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง 20,000 ครับชุดนี้ครับ ที่ชอบนะครับที่ชอบซื้อไปลงที่หนองฝ้ายกาญจนบุรีครับ มาชมของพี่ทวน มีวัวเล่ครับ เล่คู่นี้สวยๆคอตรง ครับ30 กว่าตัวนะพี่ทวนนะ นี่ครับคัดไซส์มาให้เลยนะ รุ่นนี้ก็ คัดตามรุ่นตามไซส์ตามขนาดครับมีเชลเล่2ตัวแยกให้แล้ว แล้วก็โอ้โห นี่ครับ ใหญ่ๆครับ เป็ดดีๆครับล้นคอกเลยครับ ล้นคอกเลยล้นคอกเลย
มันมียอนตัวเดียวที่ว่าจะ รู้นี่
นี่ครับ พี่ทวนพี่หนุ่มต่อกี่ตัว
เดี๋ยว6 ต่อ 6 กับ
17 ตัว
17
เอาละครับนี่
ราคาครับ
มาวังประจบครับจะได้เต็มรถเลยนะครับโอ้นี่น่าจะเป็นพ่องัวแล้วเนี่ย ครับผม
100 เดี๋ยว90ไม่ถึง100
เลือด90
90
พี่ทวน
เนี่ย
ได้ขายมั้งยัง
ก็ขายไปคู่นึงนะ
คู่ไหนพี่
คู่โตเอาไปไว้หลังข้างหลังละ
ผู้ใหญ่ไปแล้ว
ครับ ไปหนึ่งตัว
แล้วก็พี่หนุ่มกำลังจะต่ออีก
นะยังไม่จบกัน
6กับอะไรนะ6กับ 11 อีก11
6 กับ 11
17ตัวครับประมาณนี้นะครับ นี่ชุดพะเยาครับ พะเยาครับพะเยา อย่างตัวข้างนอกนี้เท่าไหร่พี่ทวน ตัวปั๊มตาเนี่ยเท่าไหร่ตัวนอกอะ
ความจานนั่น40,000 กว่าครับ
40,000 กว่าครับ
500แล้วอันคู่ตัวนี้ขายคู่กับ
ตัวข้างในนะ46,500ครับ มาชมของพี่บุญครับนัดที่แล้วพี่บุญไม่ได้มานะ ได้กี่ตัวแล้วพี่
ได้20 กว่าตัว
20 กว่าแล้วลุงแดงสวัสดีครับ ลุงแดงมานะครับได้20 กว่าครับ ดูชาโลเล่ของพี่บุญครับ ลำปางหนา
มันไม่มาทีละ
พี่บุญมากี่ตัวพี่
38
38ตัวครับนัดที่แล้วเป็นทำไมถึงไม่มาครับ
ที่แล้วรถพัง
รถ เป็นอะไรพัง
ไอ้แป๊บเบรก
อ๋อแป๊บเบรกรั่วนะครับนัดที่แล้วไม่ได้มาครับพี่บุญ นี่ เขาต่อกี่ตัว
ยัง
ยังนะเดี๋ยวจะ จัดชุดกันเนาะมีมากี่ชุดกี่รุ่นกี่ขนาดวันนี้
3 รุ่น 4 รุ่นนะ
อ๋อประมาณนี้นะครับ 3-4 รุ่นครับ โอเคให้ดูเป็นตัวอย่างนะพี่นะโอ้โหวัวเข้าขุนครับขี้งัวเต็มตัวเลยครับตอนนี้ งัวเต็มตัวเลยสมาชิกเอ๋ย นี่ เออเหอเออเหอต้องไปล้างแล้วครับ ต้องไปล้างแล้วครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับผม วัวสายขุนทุกวันจันทร์มาได้เลยครับสายเลี้ยงก็เช้าวันอังคารก็มาได้นะพี่นะ เชิญชวนครับ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับวัวเข้าวันจันทร์บ่าย 3ครับวัวออกวันพุธเที่ยงวันครับ เอาไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ